สวัสดีครับพบกับดวงหนึ่งนาทีกับ Dr.Thames Tarot Card นะครับคลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ของชาวพุธกลางคืนนะ แล้วก็ช่วงนี้ช่วงเข้าพรรษาแล้วก็วันอาสาฬหบูชาเพราะน้อมนำบุญเอามาฝากทุกท่านนะครับ เรามาดูกันว่าชาวพุธกลางคืนจะเป็นยังไงบ้างในสัปดาห์นี้ตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจ TikTok Dr.Thames Tarot Card นะครับ ดูซิว่าเป็นยังไงบ้างชาวพุธกลางคืนช่วงนี้โอ้โห คิดไม่ตกกังวลใจมีเรื่องลังเลใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้จะซ้ายหรือขวาดี ไม่ว่าเรื่องการงานการเงินหรือความรัก ปัญหารอบด้านปัญหาเกิดจากคนอื่นทำให้เราต้องคิดต้องแก้ ให้ระวังการทะเลาะวิวาทหรือการมีปากเสียงนะสัปดาห์นี้ต้องพึงระวังให้อย่างมากเลยทำอะไรหลายอย่างไปพร้อมๆกันด้วยในสัปดาห์นี้สากกระเบือยันเรือรบงานลาดงานหลวงเลย ช่วงนี้มีเรื่องหมุนเงินด้วยลังเลใจต้องเลือกอะไร คิดไม่ตกกังวลใจเหมือนโดนเอาเปรียบ รับผิดชอบอะไรแก้ไขปัญหาทุกอย่าง พุธกลางคืนช่วงนี้ไม่ใช่อาทิตย์สัปดาห์ของคุณเลย แล้วต้องมีเกณฑ์การเดินทางหรือไม่ค่อยอยู่นิ่งกับที่บางคนอาชีพเซลล์ต้องทำยอดหรือทำอะไรบางอย่างด้วยสัปดาห์นี้พุธกลางคืนเห็นใจมากๆเลยครับในสัปดาห์นี้